สวัสดีค่ะ เนตรจะพาไปกินข้าวกับแกงหอยเกาหลี ก่อนจะกินข้าวเนตรจะพาไปเบิ่งของที่ทางร้านได้อนุรักษ์ไว้ อายุหลายสิบปี
뛰어세요.
ก็มีขวดเหล้าสมัยโบราณ แพ็คลิงก์โทรศัพท์ กล่องยาสูบ หรือนาฬิกาไฟแช็กหมวกทหาร ทุกอย่างเป็นของที่มีอายุหลายสิบปี มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ดีเบิดเลยจ้า อาสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อจ้า มาไปเบิ่งนำกัน ก็มีที่จุดตรวจ
옛 날에 불
โคโรนานำเด้อจ้าร้านบ่ใหญ่ดอกจ้า
응, 태국 똑같 아.
태국 똑 같아?
แต่ว่าตรวจโคโรนาจ้า
네.
เพิ่นถามว่าโคมไฟเมืองไทยมีบ่แบบนี้แต่สมัยก่อน ก็เลยบอกว่ามีจ้า
많아. 사진 찍을게요. 예,
ขออนุญาตเจ้าของร้านเพิ่นถ่ายรูปจ้า
예, 한번 찍을 게요. 옛날
네
소주, 옛날 30년,
옛날 네
30년, 40년 옛날 소주,
오빠 마사주해요?ที่เพิ่นชี้ใส่ขวดเหล้า
옛날 소주.
แต่สมัยอายุ 30 ปี 40 ปี 50 ปีจ้ะ
옛 날 시계,
เพิ่นว่าเหล้าแต่ก่อนแต่สมัยโบราณ
옛 날 시 계,
เพิ่นว่า
옛 날 약주,
กับไฟ
담배.
หรือว่า
옛날 약주,
นาฬิกา 30 ปี 40
약 주 오가피 옛날
จ้ะ
30년, 40년.
เกาหลีก็มีปลัดขิกเด้อจ้ะ เพราะว่าฉันไปเห็นนี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวฉันสิชี้ให้เบิ่งเด้อจ้ะ
여기 다 똑같아.
잠깐만
라이터, 라이터 옛날,
ไลเทอร์ไม่ขีดไฟ
옛날 시계,
นาฬิกาสมัยโบราณ
옛날 술,
เหล้าโบราณกับนาฬิกาโบราณ
40년, 40년, 50년 전, 옛 날.
50 ปี 60 ปี 40 ปี
다 똑같아.
เหล้าสมัยโบราณ เพิ่นว่าคือกันเบิดเลยจ้า ระฆัง หมวก
한국 군인 아저씨, 옛날 군인 아저씨, 보자.
หมวกทหารสมัยโบราณจ้ะ
됐어.
นาฬิกาโบราณ
됐어, 여기. 추운기, 추운기,
อืม
건축.
왜 한국 이렇게 있어?
어,
똑같아?
고추,
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
고추.
อยู่ในจานแผ่นเสียงเพลง
이거 발라 좋아해?
เป็นปลัดขิกบ่ปิดตา
옛날 핸드폰. 30년, 20년,
โทรศัพท์สมัยเก่า
20년, 30년. 핸드폰.
สมัยเก่า 20 ปี 30 ปีจ้ะ
삐삐, 삐삐,
어디 삐삐.
삐삐.
แพ็กลิงก์นำจ้ะ
30년, 40년
30 ปี 40 ปีจ้ะ
전에 삐삐.
กล้องส่องทางไกลก็มีเด้อจ้ะ มีปืนพร้อมเนาะจ้ะแต่ว่ามันเป็นของสมัยโบราณ
차, 핸드폰.
오,
30년, 40년, 50년. 옛날.
โทรศัพท์ 30 ปี 40 ปี 50 ปีจ้ะ แต่สมัยก่อนจ้ะ ที่เขาเจ้าใส่แผ่นเสียงอะนะจ้ะ
시용기. 레코드판.
ที่เขาเปิดเพลงเปิด
아니,
레코드.
ดนตรีกล่อมน่ะจ้ะ เพิ่นเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้ะ มาเบิ่งมีอิหยังแหน่จ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ แกงบักหอยเกาหลีจ้ะ บ้านนี้เพิ่นกินแกงหอยแกล้มกับเหล้าเด้อจ้า
먹을 만큼만 먹을 많이 먹겠어. 올갱이국, 올갱이,
อุ่น
올갱이,
เคงี
올갱이.
หน้าตาก็ สิเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ
먹을 만큼만 먹을 많이 먹겠어.
แกงบักหอยเกาหลีจ้า มาจ้า ลงมือกินนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
먹을 만큼만 먹을 많이 먹겠어.